ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับคงไม่มีทีมไหนนะครับมีความสุขกับการได้ติดตามข่าวเท่ากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับเพราะล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวกับนักเตะอีกหนึ่งคนแล้วครับโดยคนล่าสุดครับนี่เลยนะครับแดนกลางจากโคลัมเบียนะครับแดนกลางวัย 24 ปีคนนี้นะครับเขาคือริชาร์ด รีออสครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ อีกหนึ่งข่าวที่ถือว่าฮือฮาเลยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนั่นคือข่าวของริชาร์ด รีออสครับมิดฟิลด์ทีมชาติโคลัมเบียนะครับกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับโดยข่าวนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปจากโกบราซิลครับเขามีการรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเตรียมทุ่มเงินจำนวน 17 ล้านปอนด์นะครับเพื่อขอซื้อตัวทางริชาร์ด รีออสมาจากทางพาเมรัสครับโดยในรายงานก็บอกนะครับว่าทางริชาร์ด รีออสนะครับก็ถือเป็นนักเตะที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกโคปาอเมริกา 2024 ครั้งที่ผ่านมานะครับเขาเป็นตัวหลักของทีมชาติโคลัมเบียนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วก็สามารถพาโคลัมเบียนะครับทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศได้ แต่น่าเสียดายเลยครับในรอบชิงชนะเลิศก็ไปแพ้ให้กับอาร์เจนตินาของเลโอเนลเมสซี่นะครับทำให้เขาได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นนะครับปักหลักเป็นมิดฟิลด์แดนกลางของโคลัมเบียนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแข็งแกร่งมากนะครับนั่นก็เลยทำให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับสนใจที่จะดึงตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีมด้วยราคา 17 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ โดยในรายงานข่าวครับก็มีการรายงานเพิ่มเติมครับโดยบอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับก็ประทับใจฟอร์มการเล่นของริชาร์ด รีออสเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวในศึกโคปาอเมริกาครับและสโมสรแมนยูไนเต็ดก็ได้มีการพูดคุยภายในแล้วด้วยนะครับที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน 17 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวริชาร์ด รีออสมาจากทางพาเมรัสครับโดยในตอนนี้นะครับทางด้านริชาร์ด รีออสเองก็พร้อมนะครับจะเล่นในอังกฤษแล้วก็พร้อมด้วยนะครับจากการติดต่อของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับแต่ปัญหาตอนนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับอยู่ที่การเจรจากันระหว่าง 2 สโมสรแล้วครับระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วก็ทางพาเมรัสครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเลข 17 ล้านปอนด์จะโอเคหรือเปล่านะครับ ส่วนสัญญาฉบับปัจจุบันนะครับของริชาร์ด รีออสครับก็จะมีจนถึงปลายปี 2026 นะครับหลังจากที่ริชาร์ด รีออสครับเพิ่งย้ายมาร่วมทีมทางพาเมรัสครับโดยเขาย้ายจากกัวรานีมาอยู่กับทางพาเมรัสครับในเดือนมีนาคมปี 2023 หรือว่าเมื่อปีที่แล้วแหละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในรายงานข่าวก็บอกว่าตอนนี้นะครับก็อยู่ที่พาเมรัสแล้วนะครับว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับสำหรับค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยื่นไปให้จำนวน 17 ล้านปอนด์นะครับในการขอซื้อตัวทางริชาร์ด รีออสครับถ้าทางพาเมรัสโอเคครับทุกอย่างก็น่าจะจบสำหรับทางดีลนี้นะครับนี่คือรายงานจากทางโกของบราซิลครับ สำหรับในเวลานี้นะครับนักเตะอย่างริชาร์ดรีออสนะครับอายุ 24 ปีนะครับแล้วก็ฟอร์มกำลังสดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมชาติโคลัมเบียนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในศึกโคปาอเมริกาครั้งที่ผ่านมานะครับผลงานการเล่นของเจ้าตัวก็ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากครับมีส่วนสำคัญเลยครับที่ทำให้ทีมชาติโคลัมเบียนะครับทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับโดยสไตล์การเล่นของนักเตะอย่างริชาร์ดรีออสครับเป็นนักเตะที่มีความบ้านะครับดีเดือดบู๊ทะลุดุดันครับดูจากในภาพก็รู้แล้วนะครับว่ามีความบ้าขนาดไหนนะครับแล้วก็จังหวะการเล่นบอลนี่ก็ถือว่าทักษะดีนะครับจังหวะการตัดเกมอ่านเกมได้ดีจังหวะพาบอลกระชากขึ้นไปเล่นเกมรุกก็สามารถทำได้นะครับหรือแม้กระทั่งการเปิดบอลสั้นเปิดบอลยาวและที่สำคัญครับอีกหนึ่งอย่างที่เป็นทีเด็ดของเขาเลยครับนั่นก็คือลูกยิงไกลครับเท้าขวาอันทรงพลังครับยิงไกลได้ดีมากเก็บตกแถว2ได้ดีแล้วสามารถยังยิงฟรีคิกได้อีกด้วยนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยนะครับสำหรับทางริชาร์ดรีออสครับผลงานตอนนี้กำลังเป็นช่วงขาขึ้นสุดสำหรับทางเจ้าตัวนะครับถามว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถ้าเกิดได้ตัวริชาร์ดรีออสมาถือว่าโอเคไหมผมก็เชื่อว่าสไตล์นักเตะแบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นสไตล์ที่แมนยูต้องการเลยครับแมนยูเองยังขาดตัวที่มีความบ้ามีความมุทะลุดุดันมีความ aggressive แบบนี้นะครับผมว่าถ้าต้องการนักเตะประเภทคล้ายๆกับรอยคีนและมีความ aggressive ครับริชาร์ดรีออสก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับที่จะมาเพิ่มความบ้าคลั่งให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้มานะครับก็น่าจะเป็นสไตล์ที่แตกต่างออกไปนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับกับเงิน 17 ล้านปอนด์ที่ว่ากันว่าแมนยูได้ทุ่มไปให้กับทางพาไมรัสครับแต่อย่างไรก็ตามครับข่าวนี้มันก็เป็นเพียงแค่จากทางโกในบราซิลนะครับก็ยังไม่มีสื่อในยุโรปนะครับอย่างพวกฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเดวิดออนสตีนจาก The Athletic UK นะครับสกายสปอร์ตอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้มีใครมาเล่นข่าวนี้แบบจริงจังนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะได้ตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีมหรือเปล่านะครับส่วนคนที่สื่อในยุโรปเล่นๆกันตอนนี้นะครับนั่นก็คือทางฝั่งมานูเอล อูกาเต้นะครับได้รายงานข่าวก็บอกว่าแมนยูนะครับก็เตรียมที่จะปิดดีลทุกอย่างนะครับให้ได้ภายในสัปดาห์นี้ครับก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเปแอสเชจะโอเคหรือเปล่ากับเงินที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยื่นไปให้กับทางเปแอสเชนะครับก็มาลุ้นกันนะครับซึ่งถ้าถึงตรงนี้นะครับถ้าได้มาทั้งอูกาเต้ถ้าได้มาทั้งฝั่งริชาร์ดรีออสนะครับโอ้โหแดนกลางแมนยูไนเต็ดฤดูกาลหน้าก็คงจะมันน่าดูนะครับลองนึกภาพดูนะครับริชาร์ดรีออสมานิอูกาเต้คอบบี้ไมนูนักเตะอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสครับเมสันเมาส์ก็หายเจ็บกลับมาแล้วด้วยนะครับน่าสนใจสุดๆเลยครับแดนกลางแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเคยเห็นฟอร์มการเล่นของริชาร์ดรีออสไหมนะครับและถ้าเกิดเห็นฟอร์มการเล่นของริชาร์ดรีออสคิดว่าเขาเหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ Suzuki ครับมีแคมเปญพิเศษมอบให้กับทุกคนนะครับ แคมเปญที่ชื่อว่า Suzuki Easy Drive นะครับ เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆนะครับ กับการผ่อนแบบสบายๆในสไตล์ของคุณนะครับ สามารถเลือกได้หลายออปชันในการผ่อนเลยนะครับ ก็ถือว่าทุกออปชันคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ หากใครสนใจนะครับไปได้เลยนะครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับหรือว่าไปได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ